ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงนี้หลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่นะคะว่าเกิดอุทกภัยที่ 5 จังหวัดทางภาคใต้นะคะ ก็เกิดเป็นความเสียหายและก็ความสูญเสียต่างๆทำให้เราเนี่ยได้ย้อนนึกถึงเมื่อการเกิดพายุไต้ฝุ่นเก พายุโซนร้อนซีต้านะคะ ที่ในปี 2532 แล้วก็ปี 2540 เนี่ยก็ได้มีการพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าสร้างความสูญเสียให้กับชาวชุมพรเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อเรื่องเนี่ยทราบถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรท่านก็ทรงมีความห่วงใยไปยังประสบกนิกรชาวชุมพรเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ได้มีพระราชดำรินะคะ ให้เร่งขุดคลองหัววัง พนังตักให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือน รวมไปถึงได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ค่ะ จากมูลนิธิชัยพัฒนานะคะจำนวน 18 ล้านบาท ให้กับทางกรมชลประทานนะคะ ไปดำเนินการก่อน และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เพื่อใช้ในการก่อสร้างประตูระบายน้ำจำนวน 3 แห่งด้วยกัน ซึ่งทางกรมชลประทานเองเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเร่งดำเนินให้แล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2540 นะคะ ก่อนพายุลินดาจะเข้าเพียง 1 วัน ทำให้ในช่วงเวลานั้นค่ะ ชาวชุมพรเนี่ยก็รอดพ้นจากอุทกภัยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ วันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆนี้กันค่ะ โดยตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับคุณวิโรจน์แสงบางกานะคะ ประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพรนะคะ ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นภาคประชาสังคม แล้วก็ผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพร ตามแนวพระราชดำริแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ คุณพิรยา ภิรมย์ภักดี และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมวิโรจน์ แสงมังกา ประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพร ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ทั้งคุณพิรยาและก็ทางสถานีวิทยุที่ได้ให้โอกาสกับผมนะครับ ได้มาเล่าถึงความเป็นมารวมทั้งความรู้สึกที่เราชาวชุมพรนะมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ อย่างที่ทางคุณพิริยาได้เกริ่นนำมานั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ถ้าลงในรายละเอียดแล้วเนี่ยฮะทุกคนจะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุดซึ้ง เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีความห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านโดยเฉพาะของชุมพรจริงๆแล้วนะที่ชุมพรนั้น ปัญหาเรื่องน้ำท่วม หรือว่าอุทกภัยที่เราใช้เป็นภาษาทางการนั้นนะครับ เกิดติดต่อมาหลายชั่วอายุคนเลยนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นรุนแรงสร้างความเสียหาย ปีละนับพันล้านนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่พันล้านด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าจุดที่เราอยู่เป็นที่ตั้งของจังหวัดชุมพรนั้น
ค่ะ อืม
ตั้งอยู่ในคาบสมุทรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราได้รับลมได้รับฝนจากทั้งสองภาคไม่ว่าจากอันดามันซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกหรืออ่าวไทยในมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิติของความอุดมสมบูรณ์แน่นอนครับมีมากแต่เมื่อน้ำมันมีความรุนแรงในเป็นบางช่วงบางจังหวะนั้นนะก็สร้างความเสียหายมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รุนแรงหนักมากๆคือพายุเก
อืม
แล้วก็พายุซีต้าพายุเกปี
ค่ะ
2532 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พายุซีต้านั้นเดือนสิงหา 2540 นะครับซึ่งตรงนี้นะพระองค์ท่านทรงมีความห่วงใย แล้วพระองค์ท่านก็ทรงได้ศึกษาใช้พระอัจฉริยภาพนะครับใช้ความทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาและพระองค์ท่านทรงทราบว่าต้นเดือนพฤศจิกาหรือปลายเดือนตุลา 2540 เนี่ย จะมีพายุลูกใหญ่เข้ามาอีกเพิ่งผ่านมาเมื่อสิงหาท่านลองจินตนาการถ้าท่านเป็นคนชุมพรนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราขณะนั้นหลายชั่วอายุคนมานะครับเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร มีสิ่งเดียวคือที่เราทำได้นะคือเรายกมือขึ้นเหนือหัวแล้วขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำนาจพระเมตตาบารมีที่มีอยู่นะฮะจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผ่านมาหลายพระองค์เนี่ยได้ช่วยคุ้มครองเราทำได้เพียงขนาดนั้นนะครับเป็นเรื่องของความคับข้องใจเป็นความวิตกกังวลแต่ฝันคำขอร้องหรือคำอธิษฐานนั้นเป็นจริงเมื่อพระองค์ท่านรัชกาลที่9นะครับทรงมีพระเมตตาแล้วก็รับสั่งนะฮะ
ค่ะ
ให้จังหวัดชุมพรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมชลประทานซึ่งมีโครงการที่จะทำคลองระบายน้ำจากแม่น้ำท่าตะเภานะก็คือจะเป็นแม่น้ำที่ผ่านตัวเมืองชุมพรแต่ว่าขีดความสามารถในการรับน้ำนั้นได้จำกัดเพราะนั้นมันจะท่วมทุกปีก็ขุดลอกคลองตรงนี้ ที่เรียกว่าคลองหัววังคือจุดที่จะต่อเชื่อมกับทางแม่น้ำท่าตะเภาที่ผ่านตัวเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านหัววังไปออกสู่ทางทะเลนะครับที่อ่าวไทยที่บ้านพนังตะเหมือนกับคลองลัดโพไงฮะถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ย
อืม
ตรงนี้เรียกว่าคลองหัววังพนังตะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทางราชการไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ทันเพราะว่าพายุลินดากำลังจะเข้ามาในวันที่
อืม
4 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2540 นะครับยังเหลือระยะทางอีก
ค่ะ
1,460 เมตรนะพระองค์ท่านรับสั่งว่าขอให้เสร็จภายใน1เดือนคือเอาง่ายๆว่าให้เสร็จภายใน31ตุลาพุทธศักราช
อ๋อ
2540 นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าระบบงบประมาณระบบของราชการนั้นต้องใช้เวลามากพระองค์ท่านทรงมีพระเมตตานะครับพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านทางมูลนิธิราชประชาต่างๆตรงนี้นะครับ
อืม
อย่างที่คุณปริยาได้เกริ่นนำเมื่อกี้ถูกต้องแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับทรงข้าราชการบริพารเนี่ย มาร่วมช่วยกันนะครับ ปรากฏว่าโอ้สาหัสสากรรจ์มากฝนก็ตกนะช่วงนั้นไม่ได้หมายความว่าจะสะดวกสบายนะครับเราก็ช่วยกันจนกระทั่งวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช 2540 นะครับ
อืม
คลองเนี้ยทะลุออกสู่อ่าวไทยหานั่นต่างๆนะครับพายุลินดาก็เข้ามา แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าพายุลินดาไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ตัวเมืองชุมพรเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้สร้างความเสียหายและไม่ใช่แค่พายุลินดาเท่านั้นครับนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชุมพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวเมืองชุมพร
อืม อืม
ไม่เคยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหรืออุทกภัยเลย นะครับเรียกว่า
ค่ะ
ด้วยพระเมตตาบารมี ชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นนะครับเกือบจะ24ปีถ้าเป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับอายุ24ปี
ค่ะ
นะฮะ อุทกภัยไม่เคยก้ำกลายพวกเราถึงได้น้อมสำนึกและก็ทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านด้วยคำขวัญว่าด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นครับคุณปิริยาครับท่านผู้ฟังครับ
อืมค่ะนั่นก็คือเรื่องราวอะนะคะท่านนี้อยากจะให้คุณวิโรจน์เนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เพราะว่าหลังจากที่ได้มีโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอชุมพรเนี่ยเข้ามาตรงนี้เนี่ยทำให้สถานการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆเนี่ยรวมไปถึงน้ำท่วมที่บอกว่าในพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยน้ำท่วมประจำทุกปีก็หายไปทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติสุขอยากจะให้เล่าถึงก่อนหน้านี้อะค่ะในเรื่องของความสูญเสียอะไรต่างๆว่าช่วงที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะคะในช่วงที่เกิดตรงนี้เป็นประจำทุกปีอะค่ะ
ครับผม ครับผมขออนุญาตที่จะแบ่งเป็น2ตอนนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกคือหมายความว่าน้ำท่วมประจำปีซึ่งมีประมาณ2ครั้ง3ครั้งแล้วแต่นะฮะ
อืม
เป็นเรื่องท่วมปกติที่ประชาชนสามารถที่จะปรับตัวได้
ค่ะ
นะฮะถึงแม้จะมีความยากลำบากมีความสูญเสีย นะครับก็ยังพอที่จะนั่นได้แต่ในกรณีที่มีอุทกภัยร้ายแรงอย่างพายุเกพายุซีต้าอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ
อืม
ขออนุญาตโฟกัสหรือว่าเน้นกรณีที่จะมีความรุนแรงเสียหายมากๆอย่างพายุเกเมื่อพุทธศักราช
อืม
2542 นะกับพายุซีต้าเป็นตัวตั้งนะครับเฉพาะพายุเกนะครับอันนั้นเนี่ยจะหนักไปในเรื่องของพายุคือลมสร้างความเสียหายต้นไม้ต่างๆเนี่ยล้มระเนระนาด
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ล้มไปในทางทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเหนือของจังหวัดชุมพรตั้งแต่บางสะพานลงมาจนกระทั่งถึงอำเภอเมืองซึ่งจะประกอบด้วยที่เสียหายเป็นใจศูนย์หัวใจกลางของทางเดินลมตรงนั้นคือปะทิวและท่าแซะนะฮะ
ค่ะ
มีเมืองบางส่วนเนี่ยเสียหายอย่างมากมายเลยนะครับเรียกว่าหมดสิ้นสวนต้นไม้เกือบทุกต้นบ้านเกือบทุกหลังพังพินาศ
อืม อืม
นะครับก็ได้พระมหากรุณาธิคุณมาช่วยต่างๆจนกระทั่งชาวบ้านเขาฟื้นแล้ว
ค่ะ
และก็พอปี 40 นะครับ 8 ปีหลังจากนั้นที่ว่าพายุซีต้าเข้ามาเอาง่ายๆว่าในตัวเมืองชุมพรเนี่ยนะครับตู้โทรศัพท์นึกภาพออกไหมฮะตู้โทรศัพท์สมัยก่อนนะครับท่านหลายท่านตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย
ค่ะค่ะ <clears throat> ค่ะ ค่ะ
สูงมากนะครับมิดน้ำนะคนจะต้องขึ้นไปอยู่บนชั้น2อะไรต่างๆตรงนี้
โอ้ ค่ะ
เฉพาะบ้านผมเองนะครับ
อืม
ท่วมอย่างนี้ขนาดข้อตาฮะ คือท่วมเกือบ2 เมตรนะ
อืม
ข้อตานะครับอุบัติเหตุกระเบื้องบาดเท้าจะต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลไม่มียานพาหนะใดที่จะไปได้
ค่ะ
เราต้องนำท่านใส่กระมังนะครับแล้วเอายางรถยนต์เนี่ยมารองแล้วก็
อืม ค่ะ
ว่ายน้ำเอาไปที่โรงพยาบาลตอนนั้นเรียกว่าโรงพยาบาลหมอเล็กนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ให้เห็นถึงความยากลำบากความสูญเสีย
อืม อืม
นะฮะ ซึ่งถ้าไม่ได้มีพระเมตตาบารมี ไม่ได้พระทานแก้มลิงหนองใหญ่ไม่ได้พระทานทุนทรัพย์มาช่วยขุดคลองหัววังพนังตักเพื่อระบายน้ำนะครับ
อืม
เหตุการณ์ซ้ำๆอย่างนี้แม้กระทั่งพายุลินดาที่เข้ามานั้นนะรุนแรงไม่น้อยกว่าซีต้าบวกกับพายุเกที่ทั้งฝนทั้งลมเนี่ย
ค่ะ <clears throat>
จะทำลายตัวเมืองชุมพรมากน้อยขนาดไหนแต่ด้วยพระเมตตาบารมีตรงนี้เราก็พ้นภัยอันนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นคลองหัววังพนังตักนั้น
อืม
เป็นชื่อของสถานที่เราชาวชุมพรเลยน้อมเกล้า
อืม
ถวายชื่อตรงนี้ว่า คลองในหลวงหัววังพนันตักครับนั่นคือทั้งความเดือดร้อนที่เราเคยพบกันมานะฮะที่ประสบมาแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ชาวชุมพรน้อมเกล้าถวายครับคุณพิริยาครับ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วจากโครงการนั้นเนี่ยค่ะตอนนี้มีหน่วยงานไหนเป็นผู้ดูแลอยู่แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนแล้วก็ภาคสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลโครงการนี้ยังไงกันบ้างอะคะ
ครับเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของชาวจังหวัดชุมพรนะครับว่าทั้งภาคประชาสังคมทั้งภาคเอกชนทั้งภาคราชการได้ร่วมด้วยช่วยกันที่จะทั้งสืบสาน
อืม อืม
รักษาต่อยอดหนองใหญ่
อืม
คำว่าหนองใหญ่นั้นคุณชุมพรจะเรียกสั้นๆว่าบ้านพ่อหนองใหญ่หรือหนองใหญ่บ้านพ่อนะฮะนั่นสื่อถึงความรู้สึกของเราเราก็เลยร่วมด้วยช่วยกันก่อนหน้านี้นะฮะถ้าในทางการเป็นทางการนั้นเราจังหวัดก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการบริหารงานต่างๆตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็มีส่วนราชการร่วม
ค่ะ ค่ะ
50-60 หน่วยนะฮะ
อืม
ตัวแทนต่างๆเข้าไปนะฮะแล้วพอเมื่อช่วงสักของปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็มีการปรับปรุงมีแนวคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ภาคประชาชนหรือท้องถิ่นท้องที่
อืม
ให้มีส่วนร่วม จังหวัดก็เลยแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2563 เป็นคณะทำงานศึกษานะครับแนวทางการพัฒนาแก้มลิงหนองใหญ่ที่ชื่อไม่เป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ถ้าชื่อเป็นทางการก็คือคณะทำงานศึกษาแนวทางการพัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระดำริ
อืม
โดยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดชุมพรท่านสมพรปัจฉิมเพชรนะครับ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าคณะทำงานและผมในฐานะของตัวแทนภาคประชาชนเป็นประธานธนาคารสมองก็ได้ร่วมเป็นคณะทำงานชุดนี้เราก็ศึกษาแนวทางกันขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าคงจะต้องให้ส่งมอบพื้นที่ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะฮะ
อืม
ได้เข้ามาบริหารเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นตัวแทนของท้องที่ภาคประชาชนนะแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับทางภาคประชาสังคมภาคเอกชนก็เข้ามามีส่วนร่วมโดยทางที่ประชุมของคณะทำงานก็มอบหมายให้ผมในฐานะที่เป็นประธานธนาคารสมองนะครับ
ค่ะ อืม
ได้ประสานงานกับภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วยช่วยพัฒนาบ้านพ่อนะครับถึงก่อนหน้านี้เราก็ได้ดำเนินงานกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยจัดกิจกรรมต่างๆมามากมายแล้วก็มีเครือข่ายที่เป็นภาคประชาสังคมและภาคเอกชนนะครับประมาณ30กว่าหน่วยงานก็ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมต่างๆมาโดยตลอดก็ได้เข้ามาร่วมนะฮะในการที่จะพัฒนาต่างๆไม่ใช่เฉพาะพัฒนานะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหา
อืม
แล้วก็เรื่องของการเทิดพระเกียรตินะครับ
อืม
ถ้าจะพูดง่ายๆว่าภาคประชาชนที่ดำเนินการกันมาหลายปีแล้วทั้งในลักษณะของมูลนิธิแก้มลิงหนองใหญ่ซึ่งผมเองก็เป็นกรรมการมูลนิธิแก้มลิงหนองใหญ่นะฮะ
อืม
มาแล้วก็ต่างๆเนี้ยเราสามารถกรุ๊ปเรียกว่าผลงานที่ภาคประชาสังคมภาคประชาชนได้เข้าไปร่วมเป็น3กลุ่มก็คือเรื่องแก้ไขปัญหา
อืม
เรื่องของการพัฒนาและก็เรื่องของการเทิดพระเกียรตินะครับ
อืม
สำหรับเรื่องแก้ไขปัญหานะฮะกระทั่งเรื่องของความสะอาดภูมิทัศน์
ค่ะ
ในเรื่องของพลังงานอะไรต่างๆตรงนั้นเรานะครับภาคประชาชนเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือแต่ละองค์กรนะฮะเข้าไปช่วยกันพัฒนาช่วยกันจัดขยะรักษาความสะอาดอย่างเช่นศูนย์ประสานงาน
อืม
Miracle of Life นะฮะก็จะไปประจำทุกเดือนองค์กรอื่นก็แล้วแต่ว่าเวลาที่เรารวมพลคนรักบ้านพ่อ
ค่ะ
นะฮะจัด Big Cleaning Day บ้างอะไรต่างๆนั้นก็เป็นระยะเป็นช่วงไป
อืม
แล้วในแง่ของพลังงานก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องอย่างเช่นเรื่องน้ำ
ค่ะ
เรื่องพลังงานไฟฟ้าต่างๆตรงนั้นพระองค์ท่านพระราชทานแก้มลิงหนองใหญ่มาซึ่งมีน้ำมากนะครับแต่ประปานั้นเรายังต้องใช้ประปาของทางการประปาเพราะฉะนั้นภาคประชาชนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสมทบกันมานะฮะ
อืม
สร้างนะครับระบบประปา
อืม
พลังงานแสงอาทิตย์ภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
มาทดแทนที่จะใช้น้ำประปาปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียปลาตายนะฮะเราก็ภาคประชาชนก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้ใช้เทคโนโลยีเรื่องเรียกว่า
อืม
EM bond ต่างๆเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับแล้วในแง่ของการพัฒนานั้นเราก็ได้ร่วมเข้าไปฟื้นฟูศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาแล้วก็จัดตั้งสวนสมุนไพรหมอพรบ้านพ่อ
อืม ค่ะ
ร.9นะครับเพราะว่า
อืม
สมุนไพรของไทยนะฮะเป็นที่ยอมรับและโดยเฉพาะของชุมพรนั้นสมุนไพรตามตำรับยาของหมอพรหรือเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้นนะฮะทุกคนยอมรับเราก็เข้าไปร่วมการพัฒนานั่นคือในเรื่องของแก้ไขปัญหาและการพัฒนาแต่ว่า
อืม
สิ่งยิ่งใหญ่ที่เราภาคประชาชนนะครับภูมิใจมากๆคือกิจกรรมที่เทิดพระเกียรติคือทุกวันสำคัญนะครับเราจะร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติหรือว่าเทิดพระเกียรติหรือว่าเชิดชูเกียรติต่างๆไม่ว่าช่วงปีใหม่เราก็จัดกิจกรรมทำบุญปีใหม่เที่ยวหนองใหญ่บ้านพ่อ12 สิงหาเราก็จัดทำบุญวันแม่ช่วยดูแลบ้านพ่อ
อืม
ในวันที่ 20 มิถุนาของทุกปี
ค่ะ
นะครับ วันที่พระองค์ท่านรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จไปเปิดแก้มลิงหนองใหญ่หรือโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะฮะเมื่อวันที่ 20 มิถุนา 2541 นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบปีเราก็จัดกิจกรรมน้อมรำลึก 23 ปีบ้าง 24 ปีบ้างต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
น้อมรำลึกจุดๆปีด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นเพื่อรำลึกว่าเราสุขร่มเย็นมาได้จนกระทั่งบัดนี้เพราะพระเมตตาบารมี และวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านเราก็จัดกิจกรรมน้อมรำลึกวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบรอบนะ3 ปี 4 ปีแล้วแต่
ค่ะ
วันพ่อวันที่ 5 ธันวานะฮะ เราก็ร่วมกันจัดงาน 5 ธันวาพาลูกหลานไปบ้านพ่อ
อืม
ถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นว่า ทุกอย่างทุกกิจกรรมเราจะลงท้ายด้วยคำว่าบ้านพ่อ
ค่ะ
เพื่อที่จะน้อมรำลึกจริงๆแล้วเนี่ยเราขอใช้คำว่าน้อมสำนึกเลยนะในพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น
อืม
นี่คือการมีส่วนร่วมนะครับบูรณาการสานพลัง ของชุมพรทีมหรือชุมพรแฟมิลี่คือครอบครัวชุมพรที่มีพระองค์ท่านเป็นพ่อของแผ่นดินนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เราชาวชุมพรภาคภูมิใจนะครับแล้วก็จะไปต่อเพื่อสนองพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านให้ครบถ้วนทั้ง3ประการพระองค์ท่านนะครับมีพระราชประสงค์ที่พระราชทานแก้มลิงหนองใหญ่
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องป้องกันน้ำท่วมในตัวเมืองชุมพรนะครับ
อืม
แต่ก็ยังช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำแล้งไม่ว่าขาดน้ำในการทำประปาขาดน้ำในด้านการเกษตร
ค่ะ
และประการที่3พระองค์ท่านยังมีพระราชประสงค์ที่จะให้หนองใหญ่เป็นแหล่งสร้างงาน
อืม
สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเพราะฉะนั้นไม่ว่ากิจกรรมท่องเที่ยวกิจกรรมอะไรต่างๆกีฬานันทนาการต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะสานฝันสร้างปณิธานของพระองค์ท่าน ให้เป็นไป ตามสิ่งที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชประสงค์ไว้นะครับ
ค่ะได้ฟังแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกได้เลยนะคะถึงชาวชุมชนแห่งนี้ที่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่คุณวิโรจน์บอกว่าสามารถใช้คำว่าน้อมสำนึกได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งในภาคประชาชนเองภาคเอกชนเอง
ครับ ใช่ภาคราชการด้วย
รวมถึง ค่ะข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยก็ร่วมกันที่จะทำการอนุรักษ์นะคะแล้วก็ต่อยอดโครงการแห่งนี้เนี่ยให้สามารถที่จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปนะคะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะคุณวิโรจน์มีอะไรอยากจะพูดหรือว่าฝากไปถึงยังท่านผู้ฟังไหมคะ
ครับผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยคำว่าหนองใหญ่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมใจของคนชุมพรเท่านั้นนะครับแต่หนองใหญ่น่าจะเป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชาตินะครับแล้วเราน่าจะร่วมกันประกาศให้โลกรู้นะครับว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยืนหยัดเพื่อประชาชนทุกรัชกาลรวมทั้งรัชกาลที่10ซึ่งมีพระปฐมบรมราชโองการว่าจะสืบสานรักษาต่อยอดเพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตที่จะเชิญชวนทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะครับอาจจะใช้ไม่ใช่เฉพาะใช้หนองใหญ่เป็นจุดศูนย์รวมเท่านั้นแต่สิ่งใดที่เราทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้อยากจะให้ ไม่ลังเลนะครับทำสิ่งไหนได้ขอให้ทำเริ่มจากสิ่งที่มีอยู่นะครับเริ่มทันทีนะครับในสิ่งที่มีอยู่เพื่อที่จะให้ได้มาในสิ่งที่ยังไม่มีคือสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณวิโรจน์แสงบางกานะคะประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพรท่านเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการแห่งนี้รวมถึงเป็นภาคประชาสังคมนะคะที่ได้ดูแลแล้วก็ทำการฟื้นฟูนะคะโครงการแห่งนี้รวมไปถึงทำให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิโรจน์ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2566 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา เพื่อคารวะดวงวิญญาณทหารกล้า ภายใต้ชื่องาน เชิดชูเกียรติทหารกล้า 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษทหารผ่านศึกจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมบริจาคเงินเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวผู้ยากไร้ ให้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ ธนาคารทหารไทยธนาชาติ สาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎ บัญชีออมทรัพย์ เลขที่ 038-731-1939 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02-354-8587 ต่อ 41235 และ 41236
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2566 หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2548 และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการ เพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย และกองพันทหารสื่อสาร กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย โดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษ เพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ rcm66.rta.mi.th หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหาร หรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานสัสดีจังหวัด หรือหน่วยสัสดีเขต หน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา